สวัสดีครับ ก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับ กับช่อง Life style by yut นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเบาๆชิวๆนะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตมากนะครับ เป็นคำถามเดียวที่ หนึ่งพัน ครั้งอ่ะเป็นเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะถามกันเป็นพันๆคนนะครับ ด้วยคำถามเดียวนะครับ คำถามก็จะประมาณว่า เนี่ยถ้าหนูเจอแบบเนี้ยถ้าพี่เจอแบบเนี้ยเจอสินเชื่อแอปมิจฉาชีพแบบเนี้ยแล้วพี่จะทำยังไงพี่จะทำอย่างไรมีมีวิธีไหนบ้างแล้วพี่จะเริ่มต้นแก้ไขมันอย่างไรถ้าเราจะไม่จ่ายนะครับนะฮะไม่พูดถึงการเอาคืนหรืออะไรนะครับ วันนี้มาพูดถึงถ้าเราจะไม่จ่ายเราจะทำยังไงมีขั้นตอนไหนบ้างจะเริ่มต้นยังไงพี่งงไปหมดแล้วพี่เบลอไปหมดแล้วตอนนี้หนูเพิ่งโดนค่ะโอ้โหพี่เพิ่งได้เมื่อวานตายตายแล้วนะครับเพิ่งมาเจอคลิปจะทำอย่างไร หนึ่งเลยนะครับ หยุดโอน หยุดจ่ายณเดี๋ยวนั้นนะครับนะถึงจะเอ่อถึงจะมีกำหนดวันนู้นวันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ หยุดโอนหยุดจ่ายนะครับสอง นะครับผมมีทำลงคลิปอยู่นะครับเข้าไปปฏิเสธนะฮะ ในตั้งค่าของแอปพวกนี้เข้าไปปฏิเสธมานะครับ ปฏิเสธการเข้าถึงนะครับที่อนุญาตต่างๆนะครับเข้าไปปฏิเสธปฏิเสธเป็นจุดๆๆมันมีคลิปให้ดูอยู่นะครับ นะแล้วก็ลบแอปนะครับ สามนะครับนะฮะ เขาเรียกว่าไงอ่ะปิดการอนุญาตเพิ่มเพื่อนทางไลน์นะครับเนาะเหมือนปิดกั้นน่ะพูดง่ายๆนะครับทางไลน์นะครับเนาะ แล้วก็ สี่นะครับใครจะเปลี่ยนรหัสแอปธนาคารก็ได้แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เพิ่มในข้อมูลนะครับผมก็แนะนำไปนะครับเนาะใครจะทำก็ได้แล้วแต่นะครับ นะฮะ ห้านะครับห้าจะเป็นการ ใครอยากจะทำบัตรประชาชนใหม่ก็ได้นะครับแต่แนะนำว่าทำใหม่ก็ดีนะครับเพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ย เเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนาะใน การที่เราส่งข้อมูลอะไรไปเนี่ยให้พวกมิจฉาชีพเนี่ย นะครับมันมีผลกระทบแน่นอนนะครับเนาะอันดับห้าก็คือการทำบัตรใหม่นะครับทุกวันนี้ทำบัตรใหม่ง่ายนะครับเนาะก็ไม่ต้องไปแจ้งความนะครับก็ไปแจ้งทางเทศบาลหรือว่าที่อำเภอทำบัตรใหม่ได้นะครับเนาะ ส่วนข้อที่หกนะครับใครจะเปลี่ยนรหัสอีเมลใหม่ก็ได้ครับ นะถ้าทำได้ยิ่งดีนะครับเปลี่ยนรหัสอีเมลนะครับ นะพวก Gmail อีเมลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อคือผมก็ได้รับข้อมูลมาประมาณนี้นะครับว่ามันเอ่อที่จะสามารถแฮ็กนู่นแฮ็กนี่ได้อะมันเกี่ยวกับ พวกรหัสอีเมลอะไรเราด้วยนะครับที่มันเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ยครับเราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับเนาะอันดับเจ็ดนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็คือความสบายใจเราของเรานะ เปลี่ยนรูปทางไลน์ทางเฟซนะเปลี่ยนรูปไลน์เปลี่ยนรูปเฟซอะไรจะเปลี่ยนเป็นดอกไม้จะเปลี่ยนเป็นรูปวิวทิวทัศน์อะไรก็ได้นะครับเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับไปตั้งค่า Facebook เป็นส่วนตัวนะครับนะตั้งค่า Facebook เป็นส่วนตัว นะฮะอันดับแปดเนาะ ทำให้มันเป็นส่วนตัวนะครับไม่ต้องสาธารณะนะครับเพราะว่าเราป้องกันมันนะ ป้องกันดีกว่านะครับ นะเดี๋ยวจะแก้ไขกันไม่ทันเดี๋ยวจะเอารูปที่เราลงโพสสาธารณะมันจะเอารูปเราไปตัดต่อนู่นนี่นั่นได้นะครับเนาะอันดับเก้านะครับใครที่ต้องการไปแจ้งความแจ้งได้เลยครับเพื่อเอ่อเอาใบ ลงบันทึกประจำวันอันนั้นน่ะ นะครับมาโพสต์ลงเฟซนะครับโพสต์ลงเฟซของเราเพื่อเอ่อความบริสุทธิ์ใจนะครับหรือใครจะเอาใบลงบันทึกประจำวันเนี่ยไปให้ทางหัวหน้าที่ทำงานไปให้ทางฝ่ายบุคคลไปให้ทางเจ้าของบริษัทผู้จัดการอะไรต่างๆนะครับเนาะแล้วก็อธิบายนะครับอธิบายว่าเอ่อเอ่อเราเป็นผู้เสียหายเรามาเจอแอปพวกนี้แอปมิจฉาชีพพวกนี้หลอกลวงนะครับทั้งกดลิงก์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยแล้วกดสมัครเข้าไปนะครับบางทีโลโก้เนี่ยเป็นรูปธนาคารก็มีนะครับเราก็หลงเชื่อนะครับแล้วก็มีการโฆษณาที่ผิดกฎหมายนะครับเก้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันมันไม่จริงนะครับ ห้าหก วันมันก็ทวงแล้วนะครับเนาะ นะครับอันนี้ต่อไปก็ อันที่สิบนะครับก็โหลด Whoscall โหลด Whoscall Whoscall มาใช้นี่แหละครับเนาะมันช่วยเราได้นะครับเวลามันโทรมาเนี่ยมันจะขึ้นคำว่ามิจฉาชีพหรือขึ้นคำว่าโจรนะครับนะฮะ พี่ๆน้องๆมีโหลดมาใช้กันทั่วประเทศแล้วแหละนะครับก็อันดับสิบเอ็ดนะครับ นะฮะ โอนสายอันนี้สำคัญเลยโอนสายมาให้ผมนะครับ The Yut เดี๋ยวรับไว้เองนะครับการตั้งค่าการโอนสายนะครับเราสามารถเข้าไปดูที่เอ่อ YouTube ได้นะครับ เนาะ มีการ เขาเรียกว่าไงมีการสอนมีวิธีอะไรต่างๆนะครับการการตั้งการโอนสายเนี่ยเข้าไปที่เอ่อ เขาเรียกว่าไงเข้าไปที่การโทรนะครับแล้วก็มันมีจุดสามจุดเนี่ยแล้วก็กดตรงจุดนั้นแล้วก็เข้าไปที่บริการเสริมนะครับเข้าไปที่การโทรนะครับมันจะมีวิธีบอกอยู่นะครับลองเข้าไปดูคลิปใน YouTube ได้นะครับเนาะอันดับสิบสองนะครับ สำคัญเหมือนกัน แจ้งญาติญาติพี่น้องทุกคนให้ทราบนะครับเนาะ โทรบอกหรือส่งไลน์นะครับ บอกให้หมดนะครับเนาะใครที่ ไม่เข้าใจก็ช่างเขานะครับเราพยายามบอก ให้ได้ทุกคนแล้วกันนะครับใครที่เข้าใจก็ ดีใจด้วยนะครับเนาะแต่เราก็ต้องบอกเราจำเป็นที่จะต้องบอกนะครับแล้วก็เราต้องยอมรับในจุดจุดนี้ให้ได้นะครับว่าเราเอ่อเผลอพลาด ผิดพลั้งอะไรไปนะครับที่ เข้าไปเจอพวก แอปมิจฉาชีพพวกนี้หลอกลวงนะครับทั้งสินเชื่ออะไรต่างๆเอ่ยนะครับซึ่งมันจะมีผลกระทบกับตัวเราแล้วก็ด้านหน้าที่การงานและญาติพี่น้องต่างๆนะครับมันเดือดร้อนไปถึงบุคคลที่สามอย่างเงี้ย นะครับ นี่นะครับก็คือ สิบสอง วิธีเบื้องต้นนะครับ ที่จะสามารถ ทำให้เรา รอดได้ นะครับ และสามารถทำให้เราสบายใจขึ้นได้นะครับ เนาะ อันดับหนึ่งก็นั่นแหละครับ หยุดโอน หยุดจ่ายนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเบาๆ สบายๆนะครับ โล่งๆนะครับเนาะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าๆอาๆทุกคนนะครับเนาะลองทำดูนะครับ สิบสอง วิธีเบื้องต้นถ้าเราโดนมาเนี่ยนะครับที่สอบถามกันเข้ามาว่าจะเริ่มต้นทำอย่างไรก่อนนะครับ เป็นคำถามยอดฮิตมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ถือว่ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ปรับใช้ดูนะครับเนาะยุทธก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอมาครับ นะครับ สู้ๆนะครับ